ยสยาสกนาสกตาพุทธ,ธาเชตวามลังสวะหังจ,จตุสจาสสพังะสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกวาทยโยพุทธ,ธาอัตถวิสตินานกา เปรีสภะหุนการุหัทภะหัทเยเมอนุรัตโทสาริปโตทักจะทักีเนโอทัะโยปิตติภาคัสมิงโมขะราโนจะวามเกตักกิเนสาวะเดมัยหังอาสุกอนันทะราหุลงสัสสะโปจะมหานาโปุปาสักวามะโส นันต์สีวะลีเทวะาปจักริเมสาตานราต,ติติวักามมะมะสสาสิติมหาเทวราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทวราชิตตะวันโตชิโนละสาชักรันตาสีละเตเจนะอังคา,ามังเฮสุสันติธาลักตะนังปุระ たしゃんかんぱ。 เนะสมาสัมพุทธปัญเจนะชินะปัญโชระวัตวัชมีวิหะลันตังมหินตลิสัทธาปะเลตุมังสะเพเตปะมหาภูริสาสภะอิเจวะมันโตสุขสุขตโตสุรักโขชินาะโนภาเวนะชิตุปตะ,ะโอธามานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังขานุภาเวนะจิตตังตะราโยสัทธรานุภาวะปาริโตจะรามิจิตะปัญชะเวทีภาวงสหสมาพินิมิตสาบุธันตังคีเมฆลังอุติลโพลเสนามาลังธานาตุธรรมบิติงานจิตวาวินโทตัณเตชะสาบมิเตชะมังคลานีมาลาติเลกามาิบุทิปสัะพลักติ โพลังนาละวัคมมักยขังขันติสุธานตวิธินาิตตวาุนิโทตันเตจะสาวันเตชยมังสลานินาลาคิริงกชาวังังอติมัตตมุหังทาวกิจกมาคมสันีิวสุธานุนันตเมตตมุเซกบิิธานิิตตวาุนิโทตันเตะสาบวัเตชยมังคลานิอุคิตตมอุคิตตะขัดคมหิขัดสุานุนันตังทาวันเโยชนวัังคุิมาลวันต์ติทีปิสังกสมโนิตวา อุนิ่งทุตันเตยสาบมุเตชัมังคลานิคตวานักตัสมุตลังอิวกับนิยาจินใจทุกตวชนังชนะกายมาเชสันเตนโสมุจินาจิตวามนิ่งทุกตันเตยสาบมุเตชัมังคลานิสัจจังเวหาสจมจิสัจกวามะเกิดทุวาสาบิโรปิตามานังอติอันทปูตังปัญญาปฏิวปชาลิโตจิตวามนิ่งทุตันเตยสา คนไทเชียงแงคลานินันโ์ทวบนันตบูจาขังวิปุถามังหิติพุตเตยราเทลปุจเกนาตมาปยันตุอิทูปเทศวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยชะสาบุงเตเชียงแงคลานิทุกขาหัติตุปุจเกนะสุทธันตหาพังพังมังวิสุทธิจุติมินทิปกาพิทาหนังยาหนังกะทินังวิธินาจิตวามุนินโทตันเตยชะตามุนบเตเชียงแงคลานิเอตาปิปุตเชียงแมงคลางอัคราไรยุวจันโอตินัตินีสระเตยมะตันติ พิตวานเนทกวเวิธานีจุปัตวานีมโมคังสุขังอติคมยนนาโสัปโยมหาการุนิคมนันทวิตาจะสัพพานิทังปุเรโตวาปลายมีสัพพะปัตโตสัมโพธิตตังสมัตขลังตังุมจิตังปลายจิตปันละเกสีเสสตวิคะเลอภิสเกสัพพุทธานังอคัปปโตปมติสุนัตังสุมังลังสุปาตังสุงจิตัง สุขโนส in ุโมโตจะสุย well. ิตังภมะจารีสุปะสักินังกายะกมังวจจักัมังปะรักินังปะรักินังมโนกมังปะนิทิเตปะรักินาปะรักินานิการตวานันทภันตเถปะรักินีภาวตูทรัพพมังลักขันทรัพยเทวตาสัติุทธานุภาเวนะสัตตสุติปนุติปนุสัพภาะมังขลังลักขันทรัพย์ปฏิวัติวติสัพพะตัมานุภาเวนะสัตตสุติปนุติปนุปตทปนุปเทปภาวนูทรัพพมังลักขันทรัพย สัพพสังการพาเวนาสธาโสติพระวันตุเตยาเทวตาสันติเวหาละวาสินีทูเปกะเลโพธิกะเลตานิตานิตาธรรมทานเนนะพระวันเตภูชิตาโสติการนเตนะ วิหารมันทะเลเทราจัมัฉานนวกาจัพิคกโบสารานิกฐานปฏิอุปาสกาตามะเทสานิขามาจิสราสรสังปานะภูตาสุขิตาพระวันตุเตเจ้าราภุชายปิจัตาสัมภวังเซทชาตาอัตโอปปาติกานิจานิกังธมะวะลังปฏิจเตสัมเพปิพุทธุขาสกรุณตุสรขยัน คาตุจิลังสะต,ตังคมัมโมธรรมัตถราจะปุคาราสังโฆมณตุสมคัครโวะอัตะทายะจะอิทายะจะอัมเริระคาตุสัตมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติสังปาปุเนยาม,าม,มะธรรมเมาสัริยะปะเวจิเตปะสันนามณตุสัพเพปิปานิโนพุทธาสาสเนสัมมาทาวังเปเวชันโตกาเลิเทวปวัสสตุพุทธิ ภาวะสตานังสมิทังนิตุเมทะนิมมาตาปิตาจะอัตวรัชังนิจังละคขันติปัตะกลงเอวังทำเมนะราชานมปะชังลปปักขันตุสัพพทาทุขปัตตาจะนิทุขาอะยะปัตตาจะนิปะยาโลก สัมผัสตางปุญญสัมผัมสทางสมเพทจเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทวันตุสัทธะยะสีลังละขันตุสัพพทาภาวะนาภิวตตาโนตุขันตุเทวตาขตาสพเพพุทาพภะลปัตาปตาปฏิการนันจะยังพลลงอัลละหันตายังนันจเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพะโสฮอ,อตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะุทธ,ธานุภาเวนะโสวี่ฮ้อตุนิรันตระฮ้อตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะตามานุภาเวนะโสวี่ฮ้อตุนิรันตระฮ้อตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสวี่ฮ้อตุนิรันตระด้วยอนุภาพแห่งสัตระอธิษฐาน อนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสักษาายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกไปทั้งปวงจเจริญทั้งทางลูกและทางธรรมขอถวยที่เทวดาสั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสักษายายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐี เนนไว้คูแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาถิงสร้างเพื่อนให้เพิ่มด้วยอนุภาพแห่งพระบริจจ์ดงสำเร็จศักดิ์ทุกครั้งเทอญ